กีฬาทั้งนั้นเลยทั้งฟุตบอลชอบความเร็วเลยก็ตาม โลกใบนี้มีสนามแล้วมีแบบเพื่อนคุยเนาะที่มีพี่ให้ถามผมเข้าใจ ดังนั้นอย่าตัดสินคนที่เรียกว่า หน้าตา ถิ่นความเป็นอยู่หรืออะไรก็ตามเพราะทุกคนมีสามสิบสองแล้วแม่งเป็นมนุษย์เหมือนกันเว้ยดังนั้น พลังใบ ดังนั้นเราทำดีกันไว้เราใจแลกใจใบแลกใบผมว่าอย่ามาถ้าคนเราทุกคนนะเว้ยต่อให้เป็นคนชั่วหรือคนที่ตราหน้าว่าคนเลวมันก็มีส่วนดีในชีวิตเว้ย สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะผมอยู่ที่ เจ็ดสิบ ไร่ณคลองเตยครับซึ่งในแอเรียตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเอ่อเรียกว่าวันนี้ผมมีอาหารนะจากทาง ซี เจ Auto โชจุ่งลูกหมากครับกับบีมพลังใบเนี่ยเรามาร่วมกันนะเรียกว่าทำกิจกรรมดีๆครับพลังใบพลังบุญแต่เราไม่ได้แบบบุญอะไรนะเราแค่อยากจะให้สหายของเราทุกๆคนอิ่มท้องวันนี้ หนึ่งพัน กล่องเรามีข้าวจากเพจอะไรนะ คุณพูดเลย
เอ็นดูครับเอ็นดู
เอ็นดูเหรอเอาเลยนี่เพจเอ็นดูชนมือหน่อยสหาย
ครับ ขอบคุณมากครับ
ผมไม่ได้พกใบมาเดี๋ยวจะให้ลูกก็บอกว่าคุณทำอะไรมาให้เขากิน
วันนี้ผมทำเอ่อไก่ไข่กระเทียมครับ
ไก่กระเทียม
หนึ่งพันกล่องครับ
พันกล่อง
พันกล่อง
อ่าอันนี้ถือว่าเป็นมื้อกลางวันหรือเป็น brunch หรือเป็น breakfast
เอาเป็นมื้อไหนเป็นมื้อไหนก็ได้ครับที่สะดวกสะดวกทานครับ
มื้อไหนก็ได้ โอเคแล้วก็น้ำอะไรวันนี้มีน้ำจาก ซี เจ ใช่ป่ะน้ำเปล่าเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่าขอบคุณมากนะคุณเอ็นดูอันนี้ติดตามทางเพจเอ็นดูเหรอ
ใช่ครับ ครับ ได้ครับ YouTube ก็ได้ครับ
แล้ว ปกติคุณทำอาหารประเภทอะไร
ผมทำหลากหลายครับอะไรก็ได้
ไว้มาทำให้กินหน่อยได้ป่ะ
ได้ครับ
แบบไปขึ้นเรือกันแล้วก็ขอเป็นแบบเมนูเรือ
ได้ครับ
ให้คุณคิดเมนูให้นั่ง
ไม่มีปัญหาครับ
ริมน้ำบ้านผมนะ
ได้ครับผม
นัดแล้วนะทุกคนแคปจอไปด้วย
ครับขอบคุณนะครับ
นะแคปจอแคปจอถ้าโกหกอ่ะขอให้ท้องเสีย <laughs> โอเคมาลุยกันดีกว่าทุกคนนะอันนี้ต้องบอกว่าในเจ็ดสิบไร่บีมไม่เคยมานะนี่เป็นครั้งแรกที่บีมได้เดินทางเข้ามาที่เจ็ดสิบไร่ต้องบอกว่าหลังเต่าเยอะชิบหายเลย ขับมานี่หูยล้อแม็กจะดุ้งเอาสวัสดีทุกคนนะฮะสาวกพลังใบครับทุกคนครับตะโกนกันตรงนี้ผมเขาทำงานกันอยู่พลังใบ ครับถ่ายรูปกันพี่ พี่พญาครุฑสวยมากเลย ครับ เหรอครับผม สวัสดีครับผมผู้บริหารของทางซีเจนะฮะพี่แปรนะครับสวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ วันนี้คอนเซปต์เลยเรามาถามเลยดีกว่านะฮะทำไมถึงต้องพื้นที่นี้ครับ ที่เรียกว่าจะให้สหายของเราอิ่มท้องครับพี่แป๊ะโอ้โห
พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ เป็นชุมชนแออัด
อืม
คนเยอะ
ครับ
ครับพี่น้องประชาชนเยอะมาก
แต่จริงๆบีมไม่เคยมานี่บีมมาครั้งแรกบีมขับรถมาบางทีมองในซอยเล็กๆอ่ะยังเป็นบ้านคนไปเยอะเลยนะ
โอ้โหใหญ่มาก
คือต้องบอกว่าถนนเมื่อกี้ตรงที่ร้านขายของชำตลาดเนี่ยคือถนนใหญ่ของเขา
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีซอยเข้าไปเยอะเลย
ไปไม่หมดเลยผมว่าโอ้หลายหมื่นครอบครัว
เดี๋ยวต้องมีสักอีพีพาพาบุกเดือนะ
อ่าหลายหมื่นครอบครัวพี่
แต่แต่บุกเดียวๆนะไม่ได้เอาปปสไปบุก เดี๋ยวเขาบอกมึงจะมาทำเหี้ยอะไรเออนะฮะนี่ขอบคุณพี่แป๊ะนะฮะกิจกรรมวันนี้เห็นบอกว่าเอาน้องเนี่ยเอ็นดูเพจเอ็นดูมาทำให้กินด้วย
ได้ครับ ใช่แกมาช่วย
อาหารคุณภาพนะจ๊ะไม่ได้แบบซีซัวนะอาหารอร่อย
ครับ
healthy นะครับ
สดสะอาดครับสดสะอาดครับ
สดสะอาดด้วยขอบพระคุณพี่แป๊ะนะครับขอบพระคุณนะครับพี่
ขอบคุณพี่บีมด้วยครับขอบคุณครับ
นะถ่ายรูปกันหน่อยทุกคน
โอ้วันนี้ก็อิ่มบุญอิ่มใจครับ พลังบุญพลังใบ
นะ ไวมาก
แป๊บเดียวเลย
พันกล่อง
นี้พันกล่องน้ำอีกพันกว่าขวด
ขอบคุณทาง
ก็อืบเดียว
ขอบคุณทางซีเจด้วยนะครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ต้องบอกว่าคนในกิจกรรมคนในชุมชนเนี่ยเขาจัดกิจกรรมเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็ทุกคนรู้งานมากๆนะเขามีหัวหน้ามีรองประธานชุมชนมาคอยกำกับนะให้เป็นระเบียบแล้วก็ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่ามีเว้นระยะห่างนะก็ทำให้รู้สึกว่า ซี เจ เนี่ยเป็นเขาเรียกพลังใบพลังบุญในวันนี้ทำให้บีมได้มาร่วมทำบุญด้วยนะฮะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยกับ
นี่เฮียแป๊ะจะมีอีกไหมพี่
ซีเจ Auto สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีพี่บีม
นี่เรียกว่าบอกบุญให้บีมมาทำบุญด้วยนะ
พลังใบ ครับงานดีๆงานดีๆเจอกันตลอดครับ
แล้วไป
จะมีอีกไหมพี่
มีแน่นอนครับ โชว์จุงลูกหมากและบีมพลังใบครับ
จัดไปนะอนาคตอาจจะเป็นกีฬาก็ได้เราอาจจะ inspire เพราะเด็กในชุมชนเนี่ยพี่
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเขาเป็นนักกีฬาทั้งนั้นแหละทั้งฟุตบอลชอบความเร็วอะไรก็ตาม โลกใบนี้มีสนามแล้วมีมอเตอร์ไซค์เล็กมากมายที่ให้เด็กฝึกเรียนรู้อย่างถูกต้องได้ตรงนี้เดี๋ยวเราอยากทำเป็นโครงการเดี๋ยวผมจัดให้ในเรื่องหมวกกันน็อกมีแน่นอนเออเนาะ inspire เด็กยุคใหม่นะพี่นะขอบคุณครับพี่
ลุยครับ ดีพี่ลุยเลยพี่ขอบคุณครับ
ชนมือครับมาลงไป
ลงไป
ไปมอไซค์
ด้วยไอ้บ้าเบรกหลังไม่มี
ลอง
ไปก็มีลูก ก็เหรอเฮ้ยก็อยู่แล้วอยู่ตรงนู้นก็อยู่ชุมชน เฮ้ยเนี่ยโหมีให้ ด้วยน่ารักดีเนาะ
ไปไม่ได้ไม่ได้
ไปไม่ได้หนูเด็กไปไงเดี๋ยวเขาว่า
มันจะวงสว่าง
พูดจริงเหรอสหายขอบคุณมากเอ้ย
สติ๊กเกอร์วนไปข้างในครับ
เออชุมชนเดี๋ยวผม
พี่มาไกลเอาไปก่อนเลยไม่เป็นไรผมอยู่แถวนี้โอเคพี่
ละบายเอา ไป วนแถวเนี้ยครับอะไรข้าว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 ให้ข้าวพี่พี่เอาไปสองกล่องเลย กินครับพี่ครับเอาทุกคน ครับมาถ่ายถ่ายถ่ายพี่อุตส่าห์มาไกล เฮ้ยลูกๆของพี่น่ารักจัง ว่านเชื่อเจ้ ขอบคุณมากสหายขอบคุณนะ นี่อนาคตเป็นนักข่าวช่องสามนะไปสมัครนะเราอ่ะ แล้วเราเล่นกีฬาป่ะเออดีมาก เดี๋ยวพี่วนแถวนี้แหละเด็กนะใช่ไหม เด็กเขาก็แบบเขาเรียกอะไรวะเด็กอ่ะมันก็อยากจะมีแบบเพื่อนคุยเนาะพี่มีพี่ให้ถามผมเข้าใจครับขอบพระคุณครับพี่ น่ารักจริงเลย บอกว่าเป็นเจ็ดสิบไร่ที่น่ารักและทุกๆคนที่เราว่าให้เกียรติกันและกันมากๆนะทุกคนดังนั้นอย่าตัดสินคนที่เรียกว่า หน้าตา ถิ่นความเป็นอยู่หรืออะไรก็ตามเพราะทุกคนมีสามสิบสองแล้วแม่งเป็นมนุษย์เหมือนกันเว้ยดังนั้น พลังบอยขอให้มีใจไปได้ทุกที่ไป ต้องบอกว่าชุมชนเจ็ดสิบไร่เนี่ยบีมมาเคยมาแล้วก็แต่แต่ก่อนมาเนี่ยในวัยเด็กนะมามา มสี่อ่ะเพื่อนพาเมายาบ้าแต่เราไม่ได้ดูดนะม้าสมัยก่อนเลี้ยงยาม้าซึ่งมันไม่ดีเลยแต่ตรงเนี้ยเป็นเป็นแหล่งต้องพูดอย่างนี้นะเพราะผมทำงานร่วมกับตำรวจกับกตรหรือว่าคลินิกก้าวใหม่ที่เลิกยาเสพติดเนี่ยคือตรงนี้เป็นจุดหลักแต่ว่าทั้งตำรวจทั้งอะไรก็ตามอ่ะเจาะไม่ค่อยได้เพราะว่า ด้วยประชากรครัวเรือนมันเยอะมากแล้วเราคิดคิดว่าคนสมัยนี้ไม่ต้องมาให้เขาปราบแล้วแหละสมองคนเรามีอ่ะไอ้เหี้ยคือมึงก็รู้อยู่แล้วยาบ้ายาเหี้ยแล้วมึงทำให้ร่างกายทรุดโทรมประสาทแดกบางทีเคี้ยวใบผมไม่ได้รณรงค์นะเคี้ยวใบหรือว่าบางทีแบบต้มใบกัญชาทำให้เคลิ้มหรือว่าหยอดน้ำมันกัญชาหลับผมว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติตรงนี้มันเป็นการวิจัยด้วยนะถ้าใช้อย่างถูกต้องผมว่ามันเป็นโทษเอ้ยเป็นคุณถ้าใช้เยอะไปก็เป็นโทษไปแล้วก็ต่อรอตรงนี้นะทั้งสายสายปอนะครับสายสืบอยู่หมดแหละทุกพื้นที่คุณไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นบริษัทรับจ้างจริงหรือไม่ ตรงนี้ในนี้เขาเรียกว่าตอรอสายสืบแฝงเยอะ
อืม
นะครับเขาเรียกว่า internal affair เคยดูหนังวะ
เคยดู
เมืองไทยอย่างนั้นเลยตักไลฟ์ตำรวจที่มียศมีอย่างเนี่ยแต่บอกว่าตัวเองเป็นตำรวจไม่ได้
อืม
ต้องเป็นโจรอยู่ในคราบและอยู่ในชุมชนก็เยอะดังนั้นยังไงก็ตามคุณจะเป็นโจรเป็นอะไรก็ตามนะช่องของผมอ่ะทุกคนเป็นสหายหมดนะเว้ยดังนั้นเราทำดีกันไว้เราใจแลกใจใบแลกใบผมว่าอย่ามาถ้าคนเราทุกคนนะเว้ยต่อให้เป็นคนชั่วหรือคนที่ตราหน้าว่าคนเลวมันก็มีส่วนดีในชีวิตเว้ยแต่เพียงแค่ส่วนดีของมึงอ่ะมึงไม่เอามาชูไงมึงเอาส่วนเหี้ยมาชูไงดังนั้นทุกคนต้องมีส่วนดีส่วนเหี้ยหมดฉะนั้น balance มาให้ได้นะแล้วผมเชื่อว่าคุกมันก็จะโล่งแล้วพวกมึงก็จะไม่เดือดร้อนเข้าใจไหม